พี่โน่รบกวนพูด
พูดดังหน่อยนะ
พี่โน่มองกล้อง
ทุกคนเงียบนะคะ
ครับ
กับข่าวพี่โน่อยากจะพูดอะไรไหมคะตอนนี้ ที่ไม่ทราบข่าวแตงโมเมื่อวาน
ก็ ผมไม่รู้ผมว่าพวกพี่ถามผมดีกว่า
เห็นเขาแถลงข่าวว่าเป็นไงบ้างครับความรู้สึกที่เห็นเขาแถลงข่าวเมื่อวาน
ก็ดีใจที่เขาปลอดภัย ดีใจที่เขาปลอดภัย
ทราบว่าที่คุณพ่อบอกว่าโน่เองก็ได้โทรไปหาเขาด้วยตอนที่คืนนั้นที่ทราบเรื่อง
ครับก็คือผมโทรไปคุยกับ ผู้จัดการ ของโม นะครับแล้วก็โทรไปหาคุณพ่อครับ
ต้องคะขอย้อนไปก่อนที่โมจะตัดสินใจอย่างนั้นเขาได้ส่งข้อความหรือ message อะไรบอกเราไหมคะ
ไม่ได้บอกว่าจะทำครับ แต่ก่อนหน้านี้เวลาที่ทะเลาะกันหรือว่าอะไรเงี้ยก็อาจจะมีบ้าง
เรียกว่าเขาเคยมีการคิดสั้นแบบนี้ก่อนตอนที่อยู่กับเราใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าบางทีก็คงเป็นเรื่องธรรมดาเวลาที่ทะเลาะกันหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ว่า พอเราเลิกกัน ผมก็ไม่ได้ เราก็ไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้น ว่าเขาทำอะไรอย่างเงี้ยคือผมรู้ข่าวตอนประมาณ ทุ่มหนึ่งครับตอนประมาณเย็นๆเห็นภาพจาก ข่าวหรือจากอินสตาแกรมทุกอย่าง
พอเห็นภาพตอนแรกรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็เป็นห่วง ก็ จริงๆแล้ว มันเป็นเรื่องที่เริ่มมาจากความรักครับ มันเป็นเรื่องที่เริ่มมาจากความรักเป็นเรื่องที่ถ้าผมย้อนเวลากลับไปผมก็จะรัก คนสองคนพยายามจะทำความรักให้มันดีนะครับแต่พอวันหนึ่ง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะเวลาหรืออะไรก็ตาม มันอาจจะจบลง ไม่สวยงามแบบที่เราตั้งใจเอาไว้ทั้งสองคน มันก็เลยมีคนเสียใจ และพอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย มันก็ยิ่งไม่มีใครมีความสุขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง ตัวโมเองตัวคุณพ่อโม ตัวคุณแม่ผม ครับ
แต่ว่า บอกว่าสาเหตุเรารู้สึกยังไงบ้าง
สาเหตุมาจากผม ครับ ขอโทษครับ ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรก็ตามแต่ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจถ้าอะไรที่มันทำให้กระทบความรู้สึก หรือกระทบใจของตัวโม หรือเรื่องนี้จะกระทบใจใครก็ตามผมผิดเองครับผมขอโทษ
ตอนนี้อยากให้
2 เดือนที่ผ่านมาพยายามแก้ปัญหากันหรือเปล่าอะคะ
โตโน่
อะไรนะครับ
2 เดือนที่ผ่านมาที่แยกออกมากันเนี่ยพยายามแก้ปัญหากันไหม
คือว่า2 เดือนเนี่ยคือ ตกลงว่าเลิก ครับ มีการไปพบกับบาทหลวง พาคุณพ่อโมคุณแม่ผมไปคุยอะไรกันเรียบร้อยแล้ว ครับผมแต่ว่าตลอดเวลาที่ตัดสินใจเลิกกันมาเนี่ยก็มีบ้างที่ โมส่งข้อความมา บางข้อความผมก็ตอบบางข้อความก็ไม่ได้ตอบ ครับ
คือยืนยันสถานะความสัมพันธ์ว่าเลิกกันแล้วเพราะทางโน้นเหมือน
เหมือนกับว่ายังสับสน
คือยังสับสนว่ามันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอกว่า
เลิกครับเลิก
แต่ว่าเรื่องข้าวของที่ยังอยู่ในบ้านของโม
ข้าวของเนี่ย เราก็เคยบอกครับว่า จะให้เข้าไปเอาตอนไหนก็บอกได้เลยนะ แต่ว่าด้วยผมก็เข้าใจความรู้สึกครับสภาพจิตใจของทั้งผมทั้งโม ใช่ว่าจะไม่เสียใจ กลับไปอยู่ ในที่ ที่เราเคยรักอะไรเงี้ย พอเขาบอกว่า อย่าเพิ่งเอาไป ใจยังไม่พร้อมอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่เข้าไปเอา
คือเขาขอที่จะไม่ให้เราเอาของ
ครับใช่ใช่ครับ
ออกไป
เพราะว่าถ้าไป แล้วมันยิ่งทำให้เขาเสียใจ ว่าเรามาเอาไปแล้วใจเขาจะหวิวหรืออะไรเงี้ยเราก็ยัง ไม่เข้าไปเอายังไม่เข้าไปทำ
ล่าสุดมีเรื่องของไลน์ที่ บอกว่ายังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันจะรักจน
วันตาย
วันตาย
เป็นเรื่องของคำ
ที่มีไลน์
อันนี้
สัญญา
ออกมา
ผมไม่ทราบครับ
เหมือนเป็นไลน์แชทระหว่างโตโน่กับแตงโมให้คำมั่นสัญญาว่าจะรักกันไปจนวันตาย
ครับผมเคยพูดครับในคลิป
เนี่ยมันเป็น
ในคลิปในคลิปในคลิป
เปิดมันมี
ในคลิป
โตโน่
ไอจีขึ้นมาตั้งไว้อย่างเงี้ย
เป็นไอจีอันใหม่อะค่ะ
มันจะมีรายละเอียด
พูดถึงค
เออ
ครับ
ำสัญญาอะไรอย่างนี้
เหมือนแคปไลน์
ครับ
แคปไลน์เก่า
เป็นแคปไลน์ระหว่าง
ที่เราคุยกัน
มา
ที่เราคุยกัน พี่แคปรูปไว้เฉย
ครับ
ค่ะ
ยืนยันว่าเป็นอันที่เราได้คุยกับเขาจริงๆไหมคะ
ครับใช่ครับเคยคุยครับ
แต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไหร่อะคะอันที่แคปเนี่ย
อันนี้น่าจะ2 ปีที่แล้วครับ
พี่ขออนุญาตเท้าไปเมื่อกี้นิดนึงที่บอก
ไม่มั่นใจปีกว่าหรือ2 ปีที่แล้วผมไม่มั่นใจ
สำหรับที่บอกรักกันที่เป็น capture หลุดออกมาอ่ะพี่ถามไปถึงเมื่อกี้ที่บอกว่าบัตรหลวงที่ได้ไปคุยกันในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาที่เลิกกันอันนั้นคือไปทำพิธีอะไรคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ก็ไปตกลงครับว่าเราจะ เอ่อ สาเหตุ ว่ามาจากอะไรความรู้สึกของทั้งสองคนเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
ถ้า
ครับให้พ่อแม่ ให้พ่อแม่ได้รับรู้ ครับผม
แล้วคือตอนนี้เรากลับมา ศาสนาพุทธเหมือนเดิมแล้วครับหรือว่า
ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้ผมยังเป็นศาสนาคริสต์ครับ แต่ว่า ผมไม่ ถึงแม้ว่าผมจะเปลี่ยนศาสนาไปเป็นคริสเตียนผมไม่เคยรู้สึกเลยว่า ศาสนาไหนดีกว่ากันหรือว่าคำสอนไหนดีกว่ากันผมแค่รู้สึกว่า คนเนี่ยมีสิทธิ์เลือกที่จะศรัทธา ไม่ว่าจะศาสนาไหนแต่ว่าการปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอน ของแต่ละศาสนามันก็คงอยู่ที่ตัวของบุคคลคนนั้น
โน่พี่ขอย้อนกลับไปสาเหตุหลักๆที่เลิกกันเท่าที่โน่จะพูดได้แล้วกันเนาะ
ผมว่า เราไม่ต้องไปพูดถึงหรอกครับเพราะว่าพูดไปแล้ว ผมว่า ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับใครการที่ ผมมานั่งสัมภาษณ์กับพวกพี่ๆผมไม่ต้องการจะให้ ใครมาเข้าใจผมมากขึ้นหรือว่า ให้ใครมา คือถ้าเขาจะมาสงสารผมแล้วเขาว่าโมผมก็ไม่ต้องการผมไม่ต้องการให้แฟนคลับผมหรือใครที่รักผม ว่าใครอะไรทั้งนั้นนะครับส่วน เรื่องกระแส ที่ว่าผม ผมเข้าใจ นะครับผมเข้าใจแล้วผมก็ ผมอยู่กับมันได้ครับผม
โน่จ๋ามันจะมีข่าวกระแสที่ว่าแฟนคลับเราอะออกมาเหมือนแบบ พูดถึงตอนที่เราอยู่บ้านโมแล้วทะเลาะกันโดนโยนกระเป๋าทิ้งบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ครับอันนี้ไม่จริงครับ เรื่องที่โมโยนข้าวของผมออกมาจากบ้านโมไม่เคยเป็น ในตลอดระยะเวลา2 ปีที่คบกันมาผมคิดว่า เราสองคน หรือตัวผมเองคงไม่จำเป็นต้องพูดว่าเรารักกันมากขนาดไหน เรารักกันมากครับเราพร้อมที่จะ ความรักมันยิ่งใหญ่กว่าเงินทองกว่าชื่อเสียงในสิ่งที่ผมเลือก และตอนที่คบกันโม ก็ทำอะไรให้ผม มีความสุขเยอะแยะนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่เรื่องแย่ๆนะครับพอวันหนึ่งเราต้องเลิกกันเราต้องจบกัน ผมไม่ต้องการเลยให้มันมีการขุดคุ้ย ถึงสิ่งที่ ใครทำอะไรไม่ดีอะไรต่อกันไว้เพราะผมรู้สึกว่า มันไม่ได้ทำให้ชีวิตใครดีขึ้นมานะครับเรามีแต่จะอวยพรว่าถ้าเลิกกันแล้วก็ ขอให้ มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตขอให้เขายิ้มได้เร็วๆขอให้ เขาเป็นความอบอุ่นของบ้าน ของพ่อเขา ของพี่สาว ของแฟนคลับ นะครับอันนั้นน่ะเราอยากให้มันเป็นแบบนั้น ครับส่วนตัวเราเองเรารู้อยู่แล้วล่ะว่ารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าคบกันจะต้องโดนด่านะ วันหนึ่งถ้าเลิกกันก็ต้องโดนด่านะแต่ทำยังไงได้ ในเมื่อ นี่มันคือชีวิต ตอนที่เราเริ่มจะรักกันมันไม่มีใครอยากจะเลิกหรอกครับ แต่ในเมื่อ มันเกิดขึ้นแล้ว มันก็อยู่ที่ว่าเราจะลุกขึ้นในแบบไหนเราจะทำอะไรต่อไปเพื่อใคร ก็เท่านั้นครับ
กับการมาแถลงข่าวครั้งนี้ค่ะ โตโน่มีความกังวลไหมคะว่าถ้าแตงโมได้ฟังอยู่เขาจะรับพร้อมที่จะรับได้กับคำตอบของเราไหม
ทุกๆครั้งที่คบกันมา ผม โมคือคนในครอบครัวผม โมเป็นคนรักของผมแล้วก็ผมไม่เคยที่จะ คิดจะทำร้ายโม นะครับ ครั้งนี้ก็เหมือนกันการที่ผมมาพูด แต่ผมเชื่อว่าไม่ว่าผมจะพูดยังไง พูดให้ดียังไงเนี่ย มันก็ต้องมีบางประโยคมีบางคำพูดนั่นแหละครับที่มันจะทำให้ มันไม่ได้มีความสุขหรอกมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีอะครับ ดังนั้นมันก็อาจจะมีบ้างครับแต่เขาต้องเข้มแข็ง
หลังจากนี้เราคิดไหมคะว่าจะตัดสินใจที่จะเข้าไปคุยกับเขาแบบตัวต่อตัวเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่สามารถจะมีช่องทางไหนที่ติดต่อกับโตโน่ได้
จริงๆคุยกันครับ ก่อนหน้านี้ก็คุยกัน มันไม่มีใครหรอกครับที่ อยู่ดีๆจะเดินออกมาจากชีวิตคนคนหนึ่ง เดินออกมาจากชีวิตคนที่เรารัก มันต้องคุยเถอะครับไม่คุยก็แย่ดิ
แล้วหลังจากเกิดเรื่องได้คุยกับทางโมหรือยังคะ
หลังจากที่เรื่อง
ใช่เมื่อวาน
ไม่ได้คุยครับไม่ได้คุย
บล็อกไลน์อะไรเงี้ยจริงๆมีหรือเปล่าคะ
เราบล็อกทุกช่องทางติดต่อ
อันนี้ผมไม่ ถ้าเขาบอกว่าผมบล็อกผมก็คงบล็อกครับ
โน่พี่ถามนิดนึงโน่กลัวไหมว่าหลังจากเราตอบไปแล้วเนี่ยโอเคอย่างที่เมื่อกี้เขาเรื่องของความกังวลแต่ถ้าเขายังทำในสิ่งที่เขาเคยทำอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย หรือเขา ต้องการให้เรากลับไป เป็นคำตอบสุดท้ายของเขาอย่างเงี้ยโน่จะทำยังไง
ผมกลับไปได้นะครับแต่ ไม่ใช่ในฐานะเดิม
ทำไมอ่ะ
การที่ห่างกันออกมาไม่ใช่หมายความว่าผมเกลียดเขาหรือผมไม่รักเขา แต่ อันเนี้ยเราก็ได้คุยกัน ครับก็ได้มีการพูดคุยกัน
เท่ากับว่าก็ไม่
ไปแล้ว
return แน่นอน
ในช่วงเวลานี้คงยัง return ไม่ได้ครับ ใช่ว่าเรื่องของความรักเป็นเรื่องของคนสองคนแต่ว่า เราต้องอย่าลืม หัวอกคนเป็นพ่อ หัวอกคนเป็นแม่ มันมีหลายอย่างครับที่เราต้องดูแล แล้วเราต้องรับผิดชอบ
รวมถึงน้องด้วยไหมที่ต้องน้องแนนออกมาพูด
ต้องตาเหรอครับ
ใช่ที่น้องต้องตาออกมาพูด
คือ มันอยู่แล้วครับหมายความว่า ในตอนที่เราเป็นครอบครัวเดียวกันเขาก็คือผู้หญิง3คนที่ผมรักที่สุดในชีวิต นะครับก็คือคุณแม่โมต้องตา วันนี้เราเลิกกันไป ผมก็ต้องทำให้แม่กับน้องผมยิ้มให้แม่กับน้องผมมีความสุข ผมไม่อยากมานั่งร้องไห้หน้ากล้อง ผมไม่อยาก ให้ใครมาสงสารผม และรู้สึกว่าผมอ่อนแอผมไม่อยากให้ใครมาเห็นผม ในมุมตรงนั้นนะครับ ผมจำเป็นต้องยิ้มผมจำเป็นต้องเข้มแข็ง เพื่อให้คนที่อยู่ข้างๆผมเขาเข้มแข็งไปกับผม คุณแม่ ตั้งแต่เลี้ยงดูผมมาแบกรับ หลายอย่างเข้ามาในชีวิตแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นสิ่งที่ ผมต้อง ดูแลหัวใจดูแลความรู้สึกของท่าน
โตโน่คะเกี่ยวกับเรื่องรอยสักของทั้งคู่ล่ะคะ
ผมไม่คิดจะลบเลยครับ ผมไม่เคยพูดเลยว่าการตัดสินใจของผมหรือความรักเป็นสิ่งผิดผมยังภูมิใจอยู่ทุกวันนี้ว่าผมได้รักเขา ผมภูมิใจที่ผมไม่ต้องโกหกสื่อผมไม่ต้องโกหกแฟนๆไม่ต้องโกหกคนดูเพื่อให้คนมารักผมว่าวันหนึ่งผมเคยรักผู้หญิงคนนี้ผมรักผู้หญิงคนนี้ เท่าชีวิตของผม แต่วันหนึ่งพอเลิกมันก็คือเลิก จะด้วยสาเหตุอะไรผมคิดว่า มันไม่มีประโยชน์ที่ใครจะรู้ให้ เป็นเรื่องเวลาก็ได้เป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องที่เราศึกษากันไม่มากพอเรายังเด็กเกินไปเร็วเกินไปในการตัดสินใจหรืออะไรก็ตามแต่มันไม่ใช่หน้าที่มันไม่ใช่สิ่งที่คนรักควรจะทำว่า เป็นเพราะเธอเป็นอย่างนั้นเป็นเพราะฉันเป็นแบบนี้หรืออะไรผมว่ามัน ไม่ใช่ทางที่ดีครับ
โน่คะพี่ขอถามเรื่องคอนเสิร์ตนิดนึงคนมองว่าคอนเสิร์ตที่จัดที่ผ่านมา
ครับ
มันสคริปต์หรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือพี่โน่พูดเอง
มันเป็นสคริปต์หรือเปล่าให้พูดอะไรอย่างนั้นชี้แจงนิดนึง
ถึงเป็นสคริปต์ ผมก็ผิด
อืม
จะเป็นสคริปต์หรือไม่เป็นสคริปต์ ทำไมถ้าผมบอกว่าผมจะไม่พูด ผมจะไม่พูดก็ได้ถ้าเป็นสคริปต์ แต่เพราะผมเนี่ยโง่ ผมคิดน้อย ผมมีความเข้าใจว่ามันเลิกกันแล้วมันจบกันแล้ว ผมเลยพูดเพื่อ มันคือคอนเสิร์ตในนั้นน่ะ เรา ก็มีสมาธิอยู่กับฮอนั้น ในวินาทีนั้นนะครับ แต่พอมัน มานึกถึงความรู้สึกของเขา ผมผิดเต็มๆเลยครับผมไม่ควรทำต่อให้เลิกกันไปแล้ว ผมก็ไม่ควรไปพูดแบบนั้นแล้วยิ่งมีเสียงเฮมีเสียงอะไรเงี้ยผมเข้าใจว่าเป็นใครใครก็เจ็บนะครับซึ่งผมผิดครับผมผิด
คิดถึงผลกระทบบ้างไหมคะที่มันจะตามมา
อะไรนะครับ
คิดถึงผลกระทบไหมคะว่ามันจะตามมาทีหลังณเวลา
ตอนที่เราพูด
ไม่ คือเวลาที่ มันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะคิดไปแล้วล่ะว่า เฮ้ยมันจะกระทบความรู้สึกเขามากน้อยขนาดไหนเราก็พยายามตัดคัดกรอง ให้มันออกมาโอเคให้มันออกมาโอเคที่สุดนะครับแต่พอมันเกิดขึ้นในสถานการณ์จริงมันไม่ได้มีแค่เรามัน มีคนอีกไม่รู้กี่คนนะครับดังนั้น เรื่องนี้ผมผิดครับ
พี่โน่คะเป็นเรื่องจริงไหมคะที่ทางแตงโมเนี่ยเขาสร้างความขุ่นข้องหมองใจให้กับทางครอบครัวเราจนเป็นสาเหตุที่เราได้ตัดสินใจเดินออกมาเลยค่ะ
มันเป็นเรื่องธรรมดาครับผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่ คนเราเวลารักกันมาเป็นครอบครัวเดียวกันมันต้องศึกษาเรียนรู้กันมันก็มีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ดี มีเรื่องที่ทำให้ เข้าใจและก็ไม่เข้าใจแต่ ตลอดระยะเวลาที่เราสองคนคบกันมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อโมหรือคุณแม่ผม เชื่อไหมว่าไม่มีสักครั้งไม่มีสักวินาทีไหนเลยที่ผมไม่ได้รับกำลังใจจาก พ่อ ของโมหรือจากแม่ของผมไม่เคยมีคำพูดไหนจากทั้งสองคนที่ทำให้มันบั่นทอนเรา ท่านเป็นผู้ใหญ่เป็นกำลังใจให้เรา ในทุกๆเรื่องในทุกๆปัญหาที่ฝ่าฟันกันมา2 ปีที่คบกันมา มันมีหลายเรื่องนะครับดังนั้นทั้งสองคนเป็นกำลังใจที่สำคัญมาโดยตลอด
จากนี้สุดท้ายค่ะจากนี้ไปจะไปเยี่ยมหรือว่าพูดคุยกันให้มันเคลียร์กันให้จบ
เรื่องจบเรื่องเคลียร์กันให้จบเนี่ยมันเคลียร์กันจบนานแล้ว
แต่เหมือนเขา
ครับ
แต่กับจะไปเยี่ยม
แต่การที่ถ้าเกิดว่ามัน
เขายังสับสน
เขายังไม่สบายใจ ถ้าผมไปแล้วเขาดีขึ้น ผมจะไป ผมไปได้ผมไม่ได้มีปัญหาอะไร ครับ
ตอนนี้อยากบอกอะไร
อย่างเขาบอกว่า
โมได้
อย่างเขาบอกว่าเขา
ครับ
ยังรักเรามากรักตลอดไปเงี้ยแล้วจะเดินหน้าง้อเราเต็มที่เงี้ยมันพอจะมีโอกาสหรือมีความเป็นไปได้ไหม
ครับ
เขาบอกว่าเขาทำทุกวิถีทาง
อ่า
แล้ว
เขา ในตอนที่รัก ในตอนที่เรา อันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของผมนะครับ แต่ผมคิดว่าเป็นทุกๆคนในเวลาที่เราได้มีโอกาสจับมือกัน ได้ยืนอยู่ข้างๆกัน ได้เป็นคู่รักกัน ทำให้ดีที่สุด
ตอนนี้อยากบอกอะไรโมนะคะ
เข้าใจกันให้ได้มากที่สุดวันนี้มันเลยขั้นนั้นมาแล้วในการที่จะกลับไป
อืม
ตอนนี้คงยังกลับไปไม่ได้
เอออยากฝากบอกอะไรโมฝากอะไรกับแตงโมบ้างคะสุดท้ายเลย
ให้นึกถึงคนที่รักเขา ครับให้นึกถึง คุณพ่อเขา ให้นึกถึง แฟนๆให้นึกถึงเพื่อน ให้นึกถึงตัวเอง
อืม
ให้รัก คนกลุ่มนี้ให้มากๆนะครับ เราอยู่ตรงนี้เรามีหน้าที่ ที่จะทำให้คนมีความสุข มันคืองาน มันคือหน้าที่ของเรา ทำมันให้เต็มที่
เสร็จแล้วเนาะ
อ่ะโอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ประมาณ2 นาทีอ่ะ